เรียกว่าโดนดราม่าสนั่นไปก่อนหน้านี้สำหรับลำไยไหทองคำหลังจากกินปลากระป๋องกลางสนามบินชาวเน็ตเสียงแตกโต้กันเดือดโดยมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพฤติกรรมของลำไยไหทองคำด้วยครับบางคนบอกว่าเอาจริงถ้าคนไม่ได้กินด้วยก็คือเหม็นมากนะบอกเลยและก็บอกต่อนะครับว่าเหมือนพวกปลาหมึกไส้กรอกอีสานแต่ถ้ากินด้วยกันเนี่ยกลิ่นก็จะปกติไม่เหม็นนั่นเองครับและบางคนก็บอกว่าเกรงใจคนอื่นด้วยนะคะเรื่องกลิ่นคนข้างๆเขาจะด่าเอานะคะมันคาวมากเลยปลากระป๋องที่ไม่ผ่านการปรุงนะครับหรือว่าทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเราเป็นคนสาธารณะใช้ชีวิตการเดินทางของกินรองท้องมีมากมายไม่ส่งกลิ่นรบกวนคนข้างและก็บอกต่อนะครับว่าทำคอนเทนต์ก็ต้องเลือกที่เหมาะที่ควรไม่ต้องด่ามานะคะสำหรับคนที่รักน้องแบบผิดๆและก็มีคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่ามันคาวมากนะคนไม่กินไม่ได้กลิ่นส่วนคนที่ไม่ได้กินก็จะได้กลิ่นคาวนะแม่แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่ากินง่ายมากแต่กาลเทศะก็ดูบ้างอาหารที่มีกลิ่นไม่ควรที่จะกินเลยนะและก็บอกนะครับว่าผู้จัดการส่วนตัวทีมงานไม่มีใครเตือนบ้างและก็บอกว่าสงสารคนข้างๆถ้าจะเหม็นแต่คงไม่กล้าบอกนั่นเองครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็เห็นต่างกันนะครับโดยบอกว่าปลากระป๋องเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นแรงเท่ากับปลาร้านะครับโดยบางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกนะครับว่าคนเราเนี่ยเขาจะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินพวกที่บอกว่าเหม็นอย่างนั้นเหม็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องกินค่ะและก็บอกต่อนะครับว่าไม่กินไม่ชอบก็ไม่มีใครว่าเนอะไม่ว่าจะกินอะไรมันก็ขี้ออกมาเหม็นเหมือนกันเยอะเนอะคนเรานะครับแล้วบางคนก็บอกว่าน่ารักกินง่ายดีอร่อยด้วยเนาะแล้วบางคนก็บอกนะครับว่าน่ารักเอ็นดูสุดๆกินง่ายอยู่ง่ายนอกจากนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่ามีใครในสนามบินร้องเรียนเรื่องกลิ่นปลากระป๋องบ้างไหมคะนอกจากคนในโซเชียล555นั่นเองครับแล้วคอมเมนต์นี้เนี่ยก็บอกนะครับว่ากินง่ายอยู่ง่ายน้องลำไยแต่จะทำอะไรเนี่ยก็ผิดไปหมดโลกออนไลน์เนี่ยมันโหดร้ายมากเวลาน้องลงน้องโพสต์อะไรเนี่ยก็จะถูกสังคมรุมประณามในทางลบและก็บอกว่าชีวิตคนเราไม่เท่ากันอยู่ยากในยุคออนไลน์ที่มีอิทธิพลต่อสังคมคนที่อยู่บนมือถือก็จะมีหลายพลังงานที่ถ่ายทอดเรื่องส่วนตัวเพราะว่าช่องทางของตัวเองและก็บอกต่อด้วยครับว่าการมองมุมที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคนที่เขาชอบเขาก็จะชื่นชมบอกว่าน่ารักส่วนคนที่ไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าไม่น่ารักขัดใจเขาไปหมดถ้าเขาไม่ชอบคุณจะขยับตัวอะไรก็ผิดไปหมดนั่นเองครับ
Flight will commence shortly and close 10 minutes before departure at gate 46. For any guests requiring extra time or assistance support or cannot do stairs, please come forward now. Thank you.
กินง่ายมาก
มันต้องมีผักแกล้มเด้ ผมเลย เอา
กินจริง นี่แหละชีวิตการเดินทาง เขาบอก
ยังไม่จบครับหลังจากที่ดราม่ากินปลากระป๋องกลางสนามบินไปแล้วนะครับก็มีประเด็นที่หลายคนเนี่ยจับตามองอย่างหนักเช่นเดียวกันครับหลังจากที่เท้าแตะแผ่นดินญี่ปุ่นนั่นเองครับที่จัดทริปกันไปทั้งแก๊งนั่นเองซึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของลำไยไหทองคำและก็บอสเอลหวานอดีตแดนเซอร์ของลำไยก่อนหน้านี้ที่เคยมีประเด็นเรื่องของความรักกันไปจนกระทั่งต้องไปนั่งรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงนะครับต่อมาเนี่ยเพจชีเผือกเองก็ได้มีการโพสต์ตั้งคำถามนะครับเป็นภาพจากสตอรี่ของบอสอดีตแดนเซอร์นะครับที่โพสต์เอาไว้นะครับซึ่งเป็นภาพผู้หญิงรายหนึ่งหันหลังกำลังชมธรรมชาติที่ญี่ปุ่นนอกจากนี้เนี่ยบอสเองก็ยังได้มีการโพสต์ลง IG Story เป็นภาพตนเองเช็คอินที่ญี่ปุ่นด้วยมาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าอุ๊ยหอมกลิ่นความรักท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายครับต่อมาเพจชีเผือกก็ได้มีการโพสต์ภาพของลำไยไหทองคำครับขณะนั่งเครื่องบินเทียบกับภาพหญิงสาวที่บอสเนี่ยได้มีการโพสต์ลง IG Story ซึ่งดูจากเสื้อเนี่ยก็คล้ายกับลำไยมากไม่ว่าจะสีหรือว่าทรงนะครับมาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าทริปญี่ปุ่นของลำไยไหทองคำบอสเอลหวานก็ลงสตอรี่ที่ญี่ปุ่นเป็นภาพผู้หญิงเดินหันหลังแค่คล้ายแหละพวกแกคิดมากเขาไม่ได้ไปด้วยกันมั้งนะครับแล้วก็แน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยแตกเป็น2ฝั่งทั้งยินดีแล้วก็ยังไม่ move on จากเรื่องเดิมๆที่ผ่านมานั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยเพจชีเผือกเองก็ยังได้มีการโพสต์ต่อด้วยนะครับเป็นภาพลำไยไหทองคำที่ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นนี่แหละครับชุดสีครีมสะพายกระเป๋าแล้วก็เทียบกับภาพจากสตอรี่ IG ของบอสที่มีการโพสต์เอาไว้โดยเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเสื้อคล้ายกับลำไยสะพายกระเป๋าแบบเดียวกันที่ยืนถ่ายภาพของ JR คู่กับวิวด้านหลังนะครับก็ดูเหมือนลำไยนั่นแหละครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าพวกแกคิดมาก EP 2 หลังจากที่ลำไยทองคำเนี่ยยกแก๊งไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ด้วยความบังเอิญกับบอสแดนเซอร์เนี่ยก็ไปเช็คอินที่ญี่ปุ่นด้วยภาพวิวเอยใดภาพที่บอสลง IG Story เนี่ยก็มีผู้หญิงหันหลังกำลังแชะภาพวิวภูเขาไฟฟูจิแค่อาจจะคล้ายลำไยเฉยๆแหละพวกแกคิดมากกันไปเองนะครับท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายครับอย่างที่บอกไปว่ามีทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองครับบางคนบอกว่าวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขาก่อนเจ้าตัวเขาไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเขาก็เคลียร์กันจบไปแล้วต่างคนต่างเริ่มชีวิตใหม่ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านเอาเวลาไปจัดการชีวิตตัวเองให้ดีเท่าเขาก่อนเถอะแล้วก็บอกว่าว่าแล้วก็ไปละอีอีนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนคอมเมนต์บอกว่าทำไมคนไทยเนี่ยชอบเอาเรื่องชาวบ้านมาหนักหัวตัวเองจังพร้อมกับบอกนะครับว่าเขาไปเขายังไม่เดือดร้อนเงินก็เงินเขาเรื่องของเขาคนอื่นเดือดร้อนแทนซะงั้นแฟนเก่าก็จบกันไปตั้งนานแล้วเหนื่อยกันไหมตามด่าตามแซะเขาอะนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นแต่ชีวิตคนอื่นเดือดร้อนแต่ว่าชีวิตเจ้าตัวเขาก็มีความสุขดีนะแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าช่างเขาเถอะดูที่บ้านให้ดีก่อนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคนบอกอีกครับว่าเป็นแฟนกันเนอะแล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่ากระเป๋าก็ชัดแล้วนะบางคนบอกนะครับก็ดีนะคนรักกันไปไหนไปกัน บางคนก็บอกว่าเสื้อฮู้ดขาว JR นะครับซึ่งแน่นอนว่าภาพที่ถ่ายเนี่ยเป็นภาพลำไยกำลังถ่ายภาพให้ JR คู่กับภูเขาไฟนะครับแต่ว่าคนที่ลงสตอรี่เนี่ยก็คือบอสนั่นเองนะครับก็หลายคนก็จับตาว่าอาจจะไปที่เดียวกันทริปเดียวกันหรือไม่นะครับและบางคนก็บอกนะครับว่าถ้าเขาจะไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ตอนนี้ยังไงน้องเขาก็โสดทั้งคู่และไม่ผิดที่น้องเนี่ยจะมาคบกันและถ้าน้องเนี่ยมันจะเปิดตัวก็โอเคนะไม่ติดเลยส่วนคนที่ไม่ชอบน้องก็แค่เลื่อนผ่านเนอะไม่ต้องไปแซะน้องเขาเราไม่ใช่ FC ใครแต่ก็ติดตามน้องด้วยผลงานเรื่องส่วนตัวมันก็เรื่องของเขาและก็มีอีกมากมายหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คิดว่าน่าจะไปทริปเดียวกันรายการแต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ลำไยไหทองคำเคยสัมภาษณ์เรื่องแฟนเอาไว้นะครับบอกว่าไม่ได้ใฝ่หาไม่ได้ปิดกั้นถ้ามันจะมาเนี่ยก็คงมาเองก็คือไม่ได้ใฝ่หาก็ไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วรวมถึงยังเคยพูดถึงบอสอดีตแดนเซอร์ด้วยนะครับบอกว่าปัญหาเนี่ยมันจบไปแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นพี่น้องกันคุยกันได้ดังนั้นเนี่ยถ้าทริปนี้เนี่ยจะไปด้วยกันก็ไม่ได้แปลกนะครับแต่ว่าจะไปในฐานะอะไรนั้นก็คงต้องรอฟังจากปากลำไยทองคำนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูหน่อยครับว่าลำไยเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เรื่องแฟนเอาไว้ว่ายังไงบ้างแล้วก็พูดถึงบอสแดนเซอร์เนี่ยเอาไว้ว่ายังไงบ้างนั่นเองครับ
ก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเค
หมายความว่าโสดสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้ใช่
ได้ไหมคะ
ก็ลองดูค่ะ <laughs>
แบบไหนคะแบบ
แบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจ
อันนี้
เออหนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ใฝ่หาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปใฝ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคแล้ว
ว่างตอนไหนนะคะ
นั่นน่ะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาใฝ่หาไงก็ปล่อยมันไปตามกาลเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ
เรื่องความที่งานแน่นๆแบบนั้นมันมีผลกับการที่จะมีความรักไหมลำไยเพราะว่าเวลาน่าจะแบบ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็อาจจะต้อง ไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทำงานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงานเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยว
เราเหงาไหมลูก
ไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่ใช่
ใช้เพื่อนด้วยเออมีเพื่อนแก้เหงาไปก่อน
ใช่ ไม่มีเวลาเหงาเลยงานทำงานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์เติมตารางงานให้เต็มที่
ถามค่ะว่าถ้าสาวหล่อเปิดใจไหมคะสาวหล่อ
ไม่อ๋อไม่ปิดกั้นค่ะจริงๆคือไม่ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบขอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมเพศไหนก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะได้หมดใช่ค่ะเห็นค่ะก็จะมีแบบว่าบางTikTok ช่องก็เอาไปลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น moment แบบน่ารักแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกครั้งที่เราไลฟ์บอสจะเข้ามาตลอดนะคะหรือว่ายังไง
ก็ส่วนมากก็จะเข้ามาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าน้องเองก็ยังคุยกับทุกคนปกติในวงอะค่ะเหมือนอย่างเราไลฟ์น้องก็จะเข้ามาส่งของขวัญพูดคุยหรือว่าพี่มิ้นท์หรือว่าพี่เจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบวกวนเข้ามาแบบพูดคุยกันเรื่อยๆค่ะใช่
รู้กระแสไหมว่าหลายคนก็ลุ้
ให้อยากให้บอสกลับมาเต้น
อ๋อค่ะก็มีทั้งส่วนที่อยากให้มาเต้นหรือว่ามีบางส่วนก็บอกว่าเออก็ทำงานคนละส่วนก็ดีแล้วก็เห็นตามคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
นอกจากลุ้นให้มาเต้นแล้วเขายังลุ้นแบบว่าเอ๊ะ
อ๋อ
จะมีลุ้นอย่างอื่นด้วยไหม
เอ อมีใครไม่
อ๋อ
move on
ค่ะอ๋อสำหรับหนูหนูคิดว่าคือเราแบบอยู่ในสถานะแบบพี่น้องอะค่ะหมายถึงว่าก็พูดคุยกันได้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันก็ตั้งแต่แบบหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่ทำงานก่อนที่แบบจะมีข่าวใหญ่อะนะคะก็คือตอนนั้นหมายถึงว่าเรื่องปัญหาต่างๆคือเราเคลียร์กันจบไปแล้วแล้วก็อยู่ในสถานะแบบการทำงานพี่น้องหรือว่าเจ้านายกับลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติอะค่ะเป็นพี่น้องคุยกันตอนนี้คือหมายถึงว่าพอมันเป็นข่าวใหญ่มาปุ๊บ คือเราเลิกทะเลาะกันไปแล้ว ใช่ ก็เลยยังคุยกันได้ปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้ขาหัวใจเรามันไม่มีหนุ่มๆเข้ามาDM บ้างหรอเราก็โสดมาสักพักนึงแล้วนะ
อืม อืมยังค่ะยังค่ะส่วนมากจะมีแบบ ไปเรื่อยมากกว่า
ไปเรื่อยอย่างเช่น
แบบไปเรื่อยอย่างเช่นแบบว่าอวตารอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่แบบไม่ได้มีตัวหรือว่าแบบมีตัวตนก็มาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอ่านแล้วก็ปล่อยผ่านไปอะแบบเป็นงงๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่แปลกแปลกยังไงล่ะ
ก็แบบ ยังไงอะแบบมีทักเข้ามาแบบจีบได้ไหมหรือว่าอะไรคือแบบจีบได้ไหม คือหนูอะงงกับผู้ชายที่ถามว่าจีบได้ไหมมากเลย
อ่า
คือจะจีบก็จีบไปเลยแบบไม่ต้องถามได้ไหมแล้วคือต้องตอบว่าอะไรเอาจีบได้ค่ะ <chuckles> จีบไปเลยก็ได้แบบจีบแบบไม่ต้องรู้ตัวได้ไหมแบบไม่ต้องมานั่งถามว่าจีบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราไม่ชอบแบบลุกแบบตรงๆหรอ
ชอบตรงๆค่ะแต่ว่าหนูชอบการที่แบบ
เออ
จีบโดยภาษากายอะ แบบไม่ใช่แบบถามว่าจีบได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราตอบว่าจีบได้มันเหมือนกับการรับรักไปแล้วเปล่าแบบจีบได้ค่ะอะไรเงี้ย
มันเราเลือกเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อืม เออมันงั้นอะ
ก็คือชอบคน
<chuckles>
take care
อ่าแบบ ค่ะ
เออก็แสดงว่าใคร
ไม่รู้จะตอบยังไง
คนที่เข้ามาจะต้องอยู่ใน
เอออยู่ในแวดวงเรานะสิ
แวดวงเจอกันอะไรอย่างนี้เหรอ
อืมก็อาจจะคือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนไรเงี้ยค่ะคือเพราะเราไม่รู้อาจจะไม่รู้จักกันแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าเคยเจอหน้ากันเคยคุยอะไรเงี้ยเราจะมีสิทธิ์แบบตอบ DM มากกว่าใช่ค่ะ คะ ค่ะที่เคยเจอหน้าเจอตากันน่ะค่ะหมายถึงว่ามีตัวตนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็อาจจะ ไม่ได้อยากจะคุยแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แล้วถ้าตอนนี้ถ้าถามว่าถ้าอยากมีคนเข้ามาแบบขายของกินให้เราเราโอเคไหม
ก็ ตอนนี้ก็ตอนหนูรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่าก็เข้ามาคุยได้ค่ะแต่ก็ ดูกันอีกทีว่าเราจะยังไง
แต่เราไม่ได้ขยาดเรื่องความรักไปกลัวอะไรอย่างนี้ไป
ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้โหยหาค่ะใช่
อ่ะถ้าใครจะจีบก็จีบเลยไม่ต้องถาม
ใช่ <laughs> พอถามปุ๊บพอเราตอบว่าจีบได้ปุ๊บคือเหมือนรับรักแล้วอะ <chuckles>
ฉะนั้นต้องมาแบบเนียนๆเลย
มาแบบเนียนๆใช่ ซื้อของกินมาฝาก
เออ
เน้นกินหนูกินได้หมดนะแม่เป็นคนชอบกินชอบชิมใช่ชอบกินนะ แต่ช่วงนี้ <laughs> รอรับ
เต็มหน้าบ้านเลยเธอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ